ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม ในหัวข้อเรื่อง ชัยชนะทุกๆวัน และเมื่อท่านทั้งหลายทำสิ่งใดไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือด้วยการประพฤติ จงทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า และขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระองค์ โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 17 พระเยซูตรัสในมาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 17 ว่า พวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา มาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 17 ฉันอยากให้ลูกของพระเจ้าทุกคนเข้าใจว่า สิ่งนี้หมายความว่าอะไร สิทธิอำนาจและการครอบครองที่เราใช้ในพระนามของพระองค์ เมื่อคุณพูดกับพวกวิญญาณชั่วและสถานการณ์ในพระนามของพระเยซู พวกมันก็ไม่มีทางเลือก พวกมันต้องปฏิบัติตาม จากนั้นให้นึกถึงสิ่งที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราว่า และเมื่อท่านทั้งหลายทำสิ่งใด ไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือด้วยการประพฤติ จงทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 17 นี่หมายความว่าคุณจะต้องดำเนินชีวิตในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า นั่นหมายถึงสิ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือชัยชนะที่แท้จริงสำหรับคุณในทุกๆวัน ถ้าคุณทำในสิ่งที่พระคำกล่าวไว้ ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี พระสิริ ความเป็นเลิศ และชัยชนะ คุณไม่สามารถล้มเหลวหรือพ่ายแพ้ได้ในพระนามของพระองค์ เมื่อคุณอธิษฐาน คุณจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอน เพราะว่าทุกคำร้องขอที่คุณทำนั้น เหมือนกับว่าพระเยซูเป็นผู้ทำการร้องขอเอง เนื่องจากคุณทำในพระนามของพระองค์ พระบิดาทรงเห็นคำร้องขอของคุณเป็นคำร้องขอของพระเยซู คุณกำลังอธิษฐานในที่ที่ของพระองค์ และเนื่องจากพระเยซูไม่สามารถถูกปฏิเสธได้ คำร้องขอของคุณจึงไม่สามารถถูกปฏิเสธได้ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า มันเป็นเรื่องทางกฎหมาย พระองค์ทรงมอบอำนาจในการรับใช้พระนามของพระองค์ และดำเนินชีวิตในพระนามของพระองค์ให้แก่เรา ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับความท้าทายอะไร ถ้าคุณใช้พระนามของพระเยซู ชัยชนะก็เป็นสิ่งที่แน่นอน สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ในพระนามของพระเยซู ทุกเข่าต้องก้มกราบลง ทุกชีวิตในสวรรค์ บนแผ่นดินโลก และใต้พื้นแผ่นดินโลก และทุกลิ้นยอมรับว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า อันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า พระบิดา ฉันปกครอง และครอบครองอย่างมีชัยทุกวัน ด้วยการดำเนินชีวิต ในพระนามของพระเยซู ฮาเลลูยา
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์